กระบะซิ่งยุคเก้าศูนย์ขนไม้นะทุกคนครับ
<laughs> ขบวนการสามสี
ไปเอาสิบล้อนะครับ ดูดูดูกันสีชมพูดิทุกคนดูดิดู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 รถรถบางปีเขาเดินไปไม่ได้
<laughs>
โคตรน่ารัก
<laughs> โอ้โหโคตรน่ารักเลย <laughs> ยอด
ก็วันนี้กระบะเก้าศูนย์ทิปทิป
เราจะไปตัดไม้บนเขานะแล้วก็นี่แหละใส่กระบะนี่แหละครับเพราะว่าหน้างานมันแคบนะครับก็ต้องใช้กระบะ
หน้างานแคบ
สิบล้อขึ้นไม่ได้ครับเป็นไงจินตนาการ
แต่สิบล้อมันจอดอยู่แล้วนะสิบล้อ
<laughs>
<laughs> สิบล้อขึ้นไปจอดละจินตนาการจินตนาการสมมติเน้นสมมติไม่เน้นสมจริงโอ้เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน
อะไรครับเนี่ย
จินตนาการเกิด
<laughs> สามคัน
เอ้ยเป็นไงเป็นไงกระบะซิ่ง
<laughs> โคตรเอาอ่ะ ปัง
เอา
<laughs>
หล่อปั๊มซะแล้ว
เอ่อ
ยอดนี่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 
ดีเซลเต็มถังครับ
ชอบสี
จี้อ่ะโคตรจี้อ่ะสามคัน
<laughs> ดีเซลเต็มถังครับ
สุดยอดอ่ะ
อืมโคตรน่ารัก
เออ <laughs> เก็บภาพเก็บภาพ
<laughs>
ครับ
เฮ้ยชอบชอบชอบ
ออกเดินทางเราจะไปหาทีมงานอีกคนนึงนะทีมงานอีกคนนึงเขาเอาสิบล้อล้อหน้างานละอันนี้บอกสิบล้อขึ้นไม่ได้นะแต่ว่าทีมงานเอาขึ้นไปแล้ว <laughs>
รถแรงครับรถแรง
ตัวแรงครับตัวแรงสายบุกเบิกนะครับกระบะซิ่งครับกระบะซิ่งโนโนโนมาแล้วอู้โคตรแรงเลยสีชมพูแรงจัดตัดไม้ใส่กระบะ
ไปเรา ทางลัดฮิว <laughs>
แล้วไปแล้วโอ้มาแล้วครับโอ้อย่างจี้เลยอ่ะจะถูกทางบ่มานี่
โอ้ย
ถูกอยู่นะ
ผมปรับอะไรผิดแน่เลยพวงมาลัยเร็ว
ไอแบบโคตรจ้าบอ่ะทุกคน
นี่เดี๋ยวเราไปตัดไม้ขึ้นกระบะ
อ่าเดี๋ยวตรงไหนวะ
เลี้ยวซ้ายเหรอพี่
แน่ใจนะเดี๋ยวมองไหนวะ
<laughs>
เอานะกระบะชมพูไปไหนแล้วนี่เลี้ยวตรงนี้
มาขับเล่นในบ่อแหละ
นี่มาด้วยความเร็วครับผม
ทำรอหน้างานแล้วเหรอตามเขาไปรอหน้างานแล้วครับทุกคนเอ้ยตรงไหนวะตรงนี้ปะอ๋อเนี่ยเนี่ย
ครับ
เย้ยเฮ้ยความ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 
ทางทุกคน อันนี้คือสาเหตุที่ผมไม่เอาสิบล้อมานะครับดูดิทางแบบเอากระบะมามันจะสะดวกกว่าทุกคนพูดง่ายๆนะ
เมื่อกี้ความนิดหน่อย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกระบะยกล้อนะ
<laughs>
<laughs> บอกเลยโคตรซิ่งอ่ะ
นี่กระบะซิ่งมันเปิดฝาท้ายด้วยไงรับลม
ได้ไหมกดตัวไหนกดตัว X ใช่ไหมอ๋อนี่ไงอู้เสียงเสียงหวอสู้เสียงแต่นี้ไม่ได้
<laughs>
อ่าเป็นไง
โคตรจี้มาต่ำกันแล้วบีบแต่ใส่สิบล้อ
ยอดอ่ะสิบล้อสิบล้อบอกอายเลย
อายอายมีหรือเปล่าจังหวะแบบนี้อะแต่
มีเปล่ามีเปล่า
<laughs> เดี๋ยวนะหาหาที่จอดก่อนหาที่จอด
<laughs>
สู้สู้ไอ้นั่นไม่ได้
โคตรจี้
โคตรจี้
ยอมอ่ะ
<laughs>
ยอมแบบบอกเลย
พี่ไม้พี่ไม้
ฮะ
พี่ไม้ไม่ได้เอาตัวจับไม้มาไหมตัวยกของ
อะไรนะเฮ้ยเอาเอามาอยู่นะ
ไม่มีจับไม่ได้
ทำใช่ละ
<laughs> ต้องออกเกมแล้วมั้งยกของไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ยผมยกได้นะ
พี่ stop เกมเดี๋ยวพี่ save เกมก่อน
ยกได้นะพี่ยกได้นะยกรถได้ด้วยแหละหรือเปล่าวะ
อ๋อยกได้ได้
ยกได้
ไม่ใช่ยกได้
ได้ได้ได้ ได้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 
อ้าวเกือบไปแล้วแม่
เกือบเกือบออกเกมหมด
<laughs>
อ้าวแล้วผมผมอยู่กลางผมเอาไม้ขึ้นยังไงวะ
สรุปมันอัดหรือยังวะเนี่ยฮัลโหลอัดแล้วอัดแล้วมามามาเราล่อต้นนี้ก่อนเลยครับ
อุ้ยหรือว่าไม้มันหนักว่ะมันยกไม่ได้
ว่ามันจะยาวไปนะไม้ตัวนี้
ยาวไปพี่นั่นแหละพี่กำลังดี
ไม่ผมยาวขึ้นสิบล้อ
แต่เรายกยก
พี่บ่าวยาวขึ้นสิบล้อเลย
ล้ออยู่ไหนวะ
สิบล้อเอายาวนี้เลยเหรอ
นี่
นี่
ไปทุกคนล้ออายอ่ะบอกเลยเชื่อป่ะ
สิบล้ออ่ะ
แล้วบอกโอ้อย่าเลยว่ะไงแม่งไม่มีใครทำตั้งแต่คนฟังแล้ว <laughs> อยากชอบเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราจัดดีๆก่อนจัดดีๆก่อนจะได้ใส่ได้เยอะ
รถเขาใช้ขับตรวจงานนี่นี่เอามาทำงานเลย
ๆ <laughs> จัด
เฮ้ยมันขนได้ไหมวะสิบล้อคันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
เอ้าทำไมมันขนไม่ได้แล้วทำไมขนขนไม้ไม่ได้
เรามาแล้ว ที่กับกระบะบอกแล้วสู้สู้กระบะซิ่งยุคเก้าสิบไม่ได้
ไม่มันทะลุกระบะแล้วครับเนี่ยวันนั้นมันยังไม่ทะลุเลยขายอย่างเดียวครับตอนนี้แมวแล้ว
บอกแล้ว
โอ้โหขายเผลอๆไปเอากระบะซิ่งมาอีกไปดู
ใช่ไปเอากระบะวะ
ผมว่าผมยาวเกินนะเนี่ย
โอ้ย ติติ
ดูดูดูดีเกิน
ติใส่ยาวเกิน เออต้องแบบนี้ พอดี แต่ดูรถพี่ยกล้ออ่ะคอยดูดิ แบบว่าออกตัวนี่แบบยกล้อไปเลยอ่ะ เอ้ยเอากระบะมามันเรียงง่ายนะเว้ยมันใส่ง่ายด้วยนะ สะดวกอ่ะ
มันเตี้ยมันเตี้ยสบายเลยแต่สบาย
ใช่
อุ้ย
ตัดไม้ไปขายกันดีกว่านะครับผมลักลอบตัดไม้อีกแล้วนะวันนี้
เฮ้ยเราด้วยดิกำลังไปอ่ะเราด้วยเราด้วย
<laughs>
อันนี้อันนี้เสียปาล์มเป็นคนต้นคิดนะครับผม
เราด้วย
เราลุ้นกันว่าสีอะไรกันต่อไปอ่ะ
อุ้ยไม้ไม้อันนี้ใหญ่เกินว่ะ <laughs> มาสีเขียวแน่นอน
มันจะเอาสีอะไรมาเซอร์ไพรส์วะ
สีเหงา เอาไม่ใช่
เอ้ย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 
อะไร
นี่ตัดไม้ไปขายกันดีกว่า
บอกว่าสี
ลักลอบตัดไม้
หลังเราตัดไม้
<laughs> อะไรแล้ว เร็วอ่ะ
รีบๆทำนะเนี่ยเอากระบะมามันจะได้ผลไวไงเดี๋ยวตำรวจมา
แล้ว
<laughs>
ว่าออกตัวนี่แบบหงายหลังอ่ะอะไรเงี้ย
หน้ากระดกเลย
กระโดดไปเลย
ไอ้ยผมว่าผมจะเต็มแล้วว่ะเนี่ย เยอะนะเนี่ยโอ้โห <laughs> กระบะถือ
แต่พี่จอดล้อผิดที่แน่นอน จอดจอดกระบะผิดที่
เฮ้ยเยอะนะเนี่ยรถผมเยอะเลยเนี่ยเอาอีกเปล่าวะเอาอีกดีกว่า
<laughs>
แต่พี่ย้ายรถก่อนเอารถไปก่อน ใช่ที่เราตัดไม้ดีกว่า เออตัวนี้แหละโอ้ไม้ร่วงเลยว่ะเบรกทีนึงเนี่ยไม้กระจุยเลย
มันมีที่ล็อกอยู่นะพี่กดตัว
ยอด
L ล็อก
เอา ล็อกล็อกของอะนะ
ใช่พี่ใช่
เดี๋ยวนะ ไหนวะกด L ล็อกเลยเหรอ
มันจะเป็นคาดอะพี่ต้องขึ้นรถก่อนนะ
เอาขึ้นรถก่อนแล้วก็กด L ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
อ๋อ
พี่มันจะเป็นตัว
คาด อ๋อมันเป็นที่คาด
นี่ปามาแล้วเอาสีแรมาวะสีเขียว
<laughs> น่า ว่า
<laughs> สีเขียว
จัดไปตามเรา
สุดจ้าประหลาดบอก
เปิดฝาซ้ายด้วยดิ
เดี๋ยวยังไม่แก่ก่อน
เอ๊ะเราเราเล็มกิ่งมันออกก่อน
เราเราคนสองเที่ยวไหม
ได้
เที่ยวเดียวมันเหมือนจะเร็วเกินนะ
ได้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 
นี่เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
นี่เป็นไงสุดยอด
โคตรเอาอะ <laughs> อย่างลอกอะครับ
ผมว่ารถผมเต็มนะ
พี่ยังใส่ รู้สึกว่าตอนนี้จะยาวมากเลย
เอ้าไม้หาย
เอ้าไม้กิ้งมาหาผมได้ไงวะเนี่ย
ไหนอยู่ไหนโอ้ไม้
ไอ้ข้างรถผมเนี่ยมันกิ้งมาหาผมเนี่ย
<laughs>
อ๋ออยากให้เราใส่รถ
ไม่ไหลไม่ไหล ไม่ไล่ไม่ไล่
หมายไรหมายไร หมายไร
เอามุกนี้อีกแล้วมุกนี้
<laughs> หมายไล่หมายไล่
เอ้ยล่วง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 
หมายย่างหมายย่าง
ไปยาก
<laughs> หมายยัง
ยาของพี่รู้สึกว่าจะเต็มแล้วอะ ได้แค่เนี้ย กวาง ใส่ยังไงดีวะ
ต้องเทิร์นมีต้องเทิร์น
โอ้เทิร์นมันกิ้งลง ยา ไม่น่าเลยเมื่อกี้นี่ สาเลี้ยงได้ดีๆแล้ว เออนี่แหละไปไปรีบรัดรีบรัดรีบรัดปึ๊บนี่ได้แล้วทุกคน โอ้โห
มาเดี๋ยวผมมาไปหาก่อน ทำตรงไหนเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว เหลือบังติครับ
ไกลๆใช่ไหมพี่ไหม พี่ไหมพี่ไหมไกลๆใช่ไหม
นะ ได้ได้ได้ บอกพี่ด้วยนะไล่ไหน <laughs> บางติเอาขึ้นเอารถเอาไม้ขึ้น
แต่บ้านพี่ไม้โคตรแหลกอ่ะ
รัดแหละยาวเกิน
พี่ไม้
อะ
แต่บ้านพี่ไม้โคตรแหลกอ่ะ
อย่าเลยอย่าเลยแถวบ้านพี่ของเยอะ ได้เวลาแกล้งคนแล้วครับ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆฟาร์มผม
เฮ้ย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรัดไว้ก่อนเลยผมรัดไว้ก่อนเลยผมรัดไว้ก่อนเลย
มันโยนได้เลย ไหนว่า
นะผมผม น่าได้แล้วแหละ <laughs> ยังมีเกินตัวรถเลย โอ้รถคันนี้เยอะจัดอะเลี้ยงโคตรดีอะ
มันมันโยนได้อะ โคตรอะมันโยนได้โคตรไกลเลย
เออหน้ากระดกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับปลาปลาเอาปลาอันนี้ปลาใส่คันสักคันดีกว่า
เหลือแต่ตัวแรงครับ สุดจัด เอาไม้ไม้นี้หล่นนะเนี่ย ไอเสียเสียหนุนเสียหนุนอันนู้นเสียปาล์ม <laughs> เดี๋ยวแกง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 
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณจะแกล้งผมครับทุกคน
มีมีต้นไหนมันเล็กๆบ้างวะ
ติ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 มานี่หน่อยเอาไม้เอาไม้ยัดล้อ เอาไม้ยัดล้อเอาไม้
ฮะมีอะไรกันนะ
เอาไม้เอาไม้ยัดล้อเอาไม้ยัดล้อ <laughs> สุดยอด
สุดยอดจริงๆแกล้งคนอื่นนี่ อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
ติครับบางติ มือบางติ
เอ้ปาล์มรัดสายเดียวก็อยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวตัวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม้ตกอ่ะ
ยอด
คุณหนุก แกล้งคนได้หนุกว่ะ
เอ๊ะ
แก๊งกระบะซิ่งยุคเก้าศูนย์
ปาล์มปาล์มมาจอดอีกคันดีเท่เลยนะ
เท่อะบอกเลย
ขยับก่อนเลยผมทำลานไม้อยู่
อ๋อทำอยู่เอาแป๊บนึงงั้น
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหาถ่ายรูปเล่นก่อน <laughs> เอาเอาแบบ
ปาล์มปาล์มถ่ายรูปอยู่ใช่ไหม
ไปเลยลาว
<laughs> ยอด โอ้โหเฮ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อน
ไหนว่ารถจอดอยู่ตรงไหนวะ ฝั่งนู้น ก็ยังวะ ปาล์มไม่ต้องขับก็ได้ครับผม
นี่มันต้องอย่างนี้ ของแท้
สุดยอด เที่ยวเดียวคุ้มเลยไง
คุ้มพี่
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเอาเอา มันเกาะมันเกาะ
เยสเยสจอดได้เนี่ย อ๋อ
สุดจริง
ขับยังไงวะ
ไม่รู้อะเอ้ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า
แล้วทำไมมันไม่ยกล้อวะ
ผมไม่ขอตามท้ายคันนี้นะครับ
<laughs> บังหมดอะ
โคตรเสี่ยงอ่ะ
โอเคพี่ไม้พี่ไม้ขับตรงมาอยู่ไร่เจ็ด
ไอ้เจ็ด
เอาทำไมอ่ะรถผมมีอะไรอ่ะ
จัด
ทำไมอ่ะมีอะไรไหมนะ
มีอะไร
บาวก็ก็ย้ายรถเองมันนี่ไง
อ๋อ พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อ้าว ตัดตัดอีกก็ได้เดี๋ยวผมใส่อีกเดี๋ยวผมยัดอีกเลยตัดเลย
ใช่ไหม
ของพี่ตกแล้วว่ามันเรียงเรียงมาไม่ดีตั้งแต่แรกถ้าลื้อใหม่หมดไม่เอาอ่ะ
ตัดตัด
ขนาดนี้โอเค โอเคพี่รู้ทางละ
ขออีกสักท่อน
ทางละเจ็ดใช่ไหม
ไอ้ของปาล์มน่าขนได้อยู่
ปาล์มเอาของพี่ไปไหมปาล์ม
ไปยังไปยัง
เอาลงมาเอาลงมาไหนใครจะเอาคนไหนมา
ของผมไม่ยก
เท่าไหร่ อู้ของพี่รู้สึกว่า ดูดูขับภายในบ้าง
<laughs>
เอาไอ้ปาล์มเอาไอ้ปาล์ม ของพี่ก็คุมไม่ได้แล้วอ่ะอุ้ยคิดว่าขนเบาๆคิดว่าจะรอดแล้วเนี่ยไม่รอดว่ะ
หายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำใจเย็นใจเย็น ว่ามันมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ ไปออกถนนแล้วซิ่งได้ทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยพี่
ไอ้ปาล์มลำบาก
รถพุ่มพวงวะเนี่ย
อุ้ยล้อล้อหน้าพี่ลอยแล้ว
ระวังพุ่งคลองพุ่งลงคลอง
ได้อยู่
ไม่แปลกว่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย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 
ค่อยๆเลี้ยวนะเฮ้ย โอ้โหนั่นไงว่าแล้ว
ความ
ใครคว่ำอ่ะ
ผมยังไม่ทันขาดคำเลย
ความหมดอ่ะความหมดอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ผมไม่ได้คว่ำครับ
พี่พี่ความพร้อมกับพี่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันได้ละ เอาเอาที
พี่ดึงดีกว่าดึงใต้ท้องรถดีกว่า อ่าปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
เออ
สวย
เออ สวย
ความพร้อมพี่ไหมเลยคิดว่า ขนน้อยกว่าเพื่อนนะเนี่ยทำไมมันยังคว่ำอีกวะ
โอ้
มันเหวี่ยงไง
ไปไป
มาดูกันนะครับน้ำหนักใครหนักกว่าหนักที่สุดอะของใครหนักสุดอะ
เรียบเลย
มาเดมาเดมามา
ของพี่น่าจะบอก
ไม่ว่าของพี่นะหนักกว่าของพี่ใส่เยอะโคตรเยอะอะ
เฮ้ย
แต่ผมว่าน้ำหนักมันมึนๆอยู่นะ
ผม
ตาช่างอะ
มันเออเออเยอะ
ใช่
อ๋อ
โอ้
โชนชน
ยป้า
รถรถกระบะขน
สุดจริง
ยกล้อยกล้อยกล้อเยี่ยยกล้อยกล้อ
ได้เยอะกว่ารถสิบล้อ
ไม่ยกว่ะไม่ยก เอาเปล่าเอาเปล่าคันขวา
อู้เกือบแล้วเกือบแล้ว กระตุกนิดหน่อย
ตอนนี้ของผมไม้อ่ะไม้มันไปอยู่ด้านหลังอ่ะ
ไม้ ไม้กระตุกอะ
เฮ้ยก้มก้ม ก้ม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 
ห้องเหรอ ชิบหายแล้ว
ไรเจ็ดไรเจ็ดโอ้โหตัวนี้โค้งเยอะซะด้วยนะ
โอ้โหทางที่มา อีสนุกเลยเนี่ยคนกับกระบะอะ
เบรกไม่ค่อยจะอยู่
ไหนว่า ไรเจ็ดไรเจ็ด
เฮ้ยก้มอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
ไอ้ปาล์มเยอะอยู่ขอไอ้ปาล์มเยอะอยู่ที่พ่อ
ไรเจ็ดไรเจ็ดเอ่อทางเข้าอยู่ตรงไหนวะนี่ ตรงนู้นใช่ไหม
ฝั่งนี้เลยริมถนนตรงไปเลย
โครงเคงมากเลยรถ
ไอ้นั่นด้านซ้ายตรงนั้นไหนนั่นไหน แถวๆนั่นไหน
เดี๋ยวอ๋อนี่เห็นอะไรแล้วโอ้นี่ไงตาช่างครับโอ้ใจเย็นใจเย็น
โอ้
อ๋อนี่ไง
เกือบเกือบ
สวัสดีครับเสี่ยปาล์มเป็นไงบ้างครับ
ของผม
เออ
ดูดิครับคุณไหน
น่าจะเบา
ไหนไหนไหนของพี่น้ำหนักของพี่สี่ตันอ่ะ สี่ตันสี่ สี่ตันสี่อ่ะของพี่อ่ะ
อ้าวทำไมผมดูเป็นสิบห้าตันวะ มั่วเลยเนี่ย
สี่ตันสี่นะ
เครื่องมันมั่วเนี่ย
เฮ้ยใช่เปล่า
หลอนจริงเลยแบบแบบที่ปาล์มว่า
นี่เดี๋ยวเราไปดูช่วยน้องก่อน
เนี่ยของของของ ของใครวะของของเตี่ยสี่ตันของเตี่ยสี่ตันพอดีเลย
เป็นเป็นเท่าไหร่ ของผมสิบตัน
อ่ะแสดงว่ามันไม่ไม่เหมือนกันเหรอทำไมของพี่มันดู
อ๋อ มันมันน่าจะเพี้ยนเพี้ยนแหละอย่างที่ปาล์มบอกอ่ะ
นี่แหละปล่อยเลย เออ
เอาปาล์มอยู่ไหนอะ
รถคว่ำครับ
อยู่กับรถพุ่
เอาพี่หนุ่ม
อยู่อยู่กับรถพุ่มพวงเว้ย
มาดูพี่หนุ่มกัน
เดี๋ยวไปดูหน่อยนี่ไปดูหน่อย
เราเราเอาไม้เทตรงไหนอะ
ไอ้ตรงลานลานลานนั่นเลยครับ
เอาตัวนี้เลยใช่ไหม โอเคโอเค แล้วครับไปแล้วเดี๋ยวเราลงไม้รอพวกเขานะครับ
เฮ้ ย
สองคันสองคันนั้นรู้สึกว่ามัน
ออกตัวออกตัวออกตัวที่แบบ
ยังไงยังไง
เขาพี่หนุ่มพี่หนุ่มเป็นนักพุ่มพวง
ถ้าเราถ้าเราแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเราแบบพุ่งออกเลยมันจะออกไหมวะ เดี๋ยว
ไม่ไม่พี่ต้องกด L ต้องกด L ต้องกด L กด
รถมันช้า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อย่างนี้มีโอกาสออกอยู่
รู้แล้วทำไงพี่รู้แล้วทำไง รู้แล้ว เอ้ยเอ้ยเอางามไส้ละ นี่ดูพี่ดูพี่ อึด
แต่มาแรงๆแล้วเบรกได้ได้ได้
ปึ๊บ
ผมได้สิบสามตัน
โอ้โหรถอย่างโครงเคง
โอ้โหดูดิ แง่งแงนเลยอ่ะ
ไม้ลงนู่นอ่ะ
นั่นไง
ไปของพี่มันอันนี้วะ
พี่ไม้พี่ไม้พี่
อะ
ดูเลย
ของพี่ของ
ดูเลย
ของพี่ไม้น่าจะแน่น
อ๋อ อืด
อ้อแรงเลยของพี่อ่ะ เฮ้ยนู่นไม้ลงนู่นหมดเลย
เย้
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หน้างาน
รถพุ่มพวงมาแล้วครับ เท่าไหร่กี่ตันวะเนี่ย ดูให้หน่อยดิ
แล้วจับโยนเลย
มันลงนี่หมดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อสิบหก
ปามันเบรกไม่
เบรกไม่ได้
จับโยนอย่างเดียวครับจับโยนอย่างเดียว
ไอ้ปาเบรก
โยนอย่างเดียว โยนอย่างเดียวครับ
ขับไม่ขับไม่คันเหลืองนี่ ขนมันได้ไงวะ มันขนมัน
อ๋อนอนอน
ไม่มีรถตามหลังถามมั้งเหรอ
อ๋อ
โอ้ย
ไม่มีรถตามหลังถามมั้งเหรอ
จัด
มีปลาไปเยอะ
มันไม่เอากิ่งออก เป็นชอบอ่ะชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถอดสายรัดออกก่อนดีถอด
โอ้
เก็บภาพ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  เก็บภาพ
เออสวย
นี่เก็บภาพเก็บภาพ
นี่ผมนึกถึงไอ้ตัวนี้นะแบบตัวตัวช่วยยกดัมอ่ะที่ว่ารถไม่มีดัมขึ้นไปอ่ะผมนึกถึง
นี่แหละ
ความ
รุ่นนี้นะ
เนี่ยดามดามเสร็จพอดี
แรงพอดี โอ้โหโคตรแรง ได้โป่งแล้วได้โป่งแล้วแรงจัด
ไปไปจอดเรียงกันหน่อย
ได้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 
ทีมงาน
ทำไมไม่จอด
จังหวัดสี่จุดเก้าศูนย์
เหมือนเหมือนฮีโร่หรือเปล่ารถอันเนี้ย ที่ที่ว่าตัวหนึ่งขับอะเหมือนอะไร
เออมีสีชมพูมีสีชมพูนี่ใช่เลย
อะไรนะ
กระบวนการอะไรครับเนี่ย
จอดแบบเท่ากันเลยใช่ปะ ไอพี่จอดชิดจังวะ